อย่าลืมนะหนุยหนึ่งขีดคือที่ไม่ท้องนะ ถ้าสองขีดแปลว่าท้องนะ
โอเคหนึ่งขีดท้องสองขีดไม่ท้อง
ไม่ใช่ หนึ่งขีดอะก็เหมือนกับมีคนเดียวอะไม่ท้อง ถ้าสองขีดก็เหมือนแบบมีสองคนอะท้อง
โอเค
โอเค เป็นไง
ยังไม่ทันดูเลยพี่การ
ก็พี่ยังไม่กล้าดูเลยอะ
มาเลย
โอเค เอาละ
มาเลยเปิดเลย
โอเคโอเค เฮ้ย
พี่การดูไปคนเดียวเลยไป
พี่ยังไม่กล้าดูอ่ะ พี่เดีย
เอางี้ ถ้าสมมุติว่าพี่การไม่ท้อง ขอให้เราตกรอบแรกไปเลยแต่ถ้าพี่การท้องขอให้ทีมเราประกวด cover ชนะ
โหยบ้าเนี่ยขออะไรอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อก็ก็ถ้าสมมติว่าท้องขึ้นมามันจะได้มีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างไง
เอาจริงแล้ว เอาละ
เฮ้ย
เป็นไง
เย้
ไม่ท้องใช่ปะ
ทีมเราประกวดชนะ <laughs> ท้องนี่หว่า เฮ้ยท้องจะทำไงอะ
แตกต่างหลากหลายดังลูกไม้ที่มาต่างกันเกิดดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่างทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผลทุกคนก็มี ต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลกก็แค่ต่างแต่ทุกทางก็งดงาม
อ๋อ พี่การหนูวีว่าเราก็ค่อยๆคิดกันไปดีกว่าเนาะ
จะค่อยๆคิดได้ไงหนูวิท้องพี่มันก็โตขึ้นทุกวันเนี่ย
พี่การใส่สายรัดพุงไหมเพื่อนหนูวิที่อ้วนๆนะใส่กันทุกคนเลยใส่ปุ๊บเชฟเลย
จะบ้าเหรอหนูวิ พี่มีเด็กอยู่ในท้องนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น เราบอกทุกคนว่าพี่การอ้วนขึ้นดีไหม
คนท้องกับคนอ้วนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
พี่การกินเยอะๆเลยจะได้อ้วนจริงๆคุณคุณคุณเข้าไปเลย
เฮ้ยพี่จะปรึกษาใครดีเนี่ย
ถ้าพ่อกับแม่พี่การรู้อ่ะเขาจะว่าอะไรไหมอ่ะ หนูวิว่า ก็คงจะว่าเนาะ
ห้ามบอกใครเด็ดขาดเลยนะเรื่องเนี้ย สัญญากับพี่นะ
เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยเราควรจะปรึกษา ผู้ใหญ่กันนะ พี่เอก หนูไม่มีเรื่องจะปรึกษา โอ๊ย พี่เอก
เฮ้ยทางนี้ ไหนมีเรื่องอะไรปรึกษาว่ามาดิ
หนูวิอะ อยากให้พี่เอก สอนการบ้าน
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตฉันเลยนะเนี่ยที่มีคนมาช่วยสอนการบ้าน
สมมติคนท้องเนี่ยต้องทำยังไงบ้างอะ
เฮ้ย มาถึงก็ท้องเลยเหรอ ก็หยับไป ก่อนหน้านั้นหน่อยดีกว่าไหม
ก็คำถามมันมาท้องแล้วนี่ก็เวลาคนท้องเนี่ยเขาต้องทำยังไงกัน
ก็ไปคลอดสิ
ขยับมานิดนึงได้ไหม
ก็ไปโรงพยาบาล
ก่อนหน้านั้นอีก
จะดีเหรอ ก่อนหน้านั้นมันโป๊แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่หมายความว่า สมมุติว่าเฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจจะท้องเลยอะ
นี่มันการบ้านเด็กมสามเหรอ
โอ้ยเขาก็สอนกันยีทุกโรงเรียนแหละ พี่เอกอะ ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนเองจะไปรู้อะไร พี่การ พี่เอกถามว่ากี่เดือนแล้ว
สองเดือน มั้งนะ
เดือน
มันก็มีวิธีจัดการอยู่หลายวิธีนะ
ทำแท้งเถื่อนเหรอ
อย่าไปพูด ที่ทำเนี่ยอยู่เชียงราย
ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่หรอ
ก็ไม่กี่ร้อยนะ เดี๋ยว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  ก็ไม่กี่พัน เดี๋ยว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  น่าจะเป็นหมื่นอะ
อันตรายหรือเปล่าอ่ะ
อันตรายนะ จนกว่าจะถึงเชียงรายเนี่ยทางโค้งมันเยอะ แต่ถ้าเมาไม่ขับก็พอช่วยได้
ไม่ได้ถามว่าไปเชียงรายอันตรายหรือเปล่าพี่ถามว่าทำแท้งนี่อันตรายหรือเปล่า
เฮ้ยอันตรายดิ เดี๋ยวเยวิ
อะ
ฉันว่าเธอเนี่ยเอาการบ้านมาเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา
ว้ายอะไรเนี่ย
อะไรคะแม่เป็นไร
ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งดูสิเนี่ย สองขีดอะสองขีดมันแปลว่าท้อง
ท้องท้องชัดๆ
เออ ห้องห้องหนูวิ สองขีดแปลว่าท้อง
ใช่
แม่หมายความว่า
ใช่
แล้วแม่มาตรวจอะไรในห้องหนูวิเนี่ย เฮ้ย แม่ท้อง
โอ๊ยไม่ใช่แม่นะไม่ได้ท้องแต่เนี่ยแม่เจอในถังขยะห้องหนูวิ หนูวิท้อง
เป็นไปไม่ได้ หนูวิจะท้องได้ไงแม่
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ใช่ต้องเป็นไปไม่ได้
ใช่
ต้องเป็นไปไม่ได้แม่ต้องถามหนูวิก่อนแม่ต้องถามหนูวิก่อนโอเคเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ครับ
อย่าให้เจออย่างอื่นก็แล้วกันนะหวังว่าเจอเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะ ถุงยาง ยาคุม มาคู่เลยอะ ไงอะ ยังไง
แต่ถ้าเรามองในแง่ดีนะครับ มีทั้งยาคุม มีทั้งถุงยาง เราก็น่าจะมั่นใจว่าไม่น่าจะท้องนะครับ
มันยังไม่ได้แกะอะ
เอ่อ ถ้าอย่างนั้นนะครับแม่ เอ้ย แม่
คุณคิดดูนะ หนูวิ หนูวิหนูวิท้อง หนูวิท้องได้ไง
เออผมว่าเดี๋ยวนี้ใจใจเย็นใจเย็น
คือฉันไม่อยาก
หนูวิยังไม่ใช่ผู้ต้องหานะครับตอนนี้เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเท่านั้นเอง
อ้าว นี่ป้าเป็นอะไรครับ
ก็ยายวินะสิ กำลังจะมีน้อง
โอ้โห ดีใจด้วยนะครับ แหม ยังมีน้ำยาเนี่ยคุณโป้งเหน่ง แล้วป้าท้องได้กี่เดือนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นางก็ไม่ได้ท้องเว้ย
อ้าว โถ
ไปคนละเรื่อง
ว่าแล้ว หน้าอย่างนี้ไม่น่าจะมีน้ำยาเหลืออยู่ แล้วยีวิจะมีน้องได้ไงอ่ะ หรือว่า ทุกคนตกใจป้าร้องไห้ ยีวิมีน้อง พ่อทำคนอื่นท้องเหรอ
ไม่ใช่เว้ย
คืองี้ ฉันไปเจอไอ้นี่ ในห้องหนูวิ
อืม
เฮ้ย สองขีด มันคืออะไรอ่ะ
ก็ที่ตรวจครรภ์นะสิสองขีดแปลว่าท้อง
โถเอ้ยแค่นี้ใครจะไม่รู้เพื่อนฉันที่เชียงรายนะมาให้ดูบ่อยๆหรอก เฮ้ย เวละ จีวิ ไม่น่าบอกเบอร์ร้านทำแท้งมาเลย
ฮะทำแท้ง
ทำแท้ง
ไม่แกไม่บอกฉันว่าหนูวิท้องฮะไม่บอกฉันแล้วว่าท้องฮะรู้เรื่องไหมไม่บอกฉันฮะ
พ่อ ใจใจเย็นครับคุณพ่อ
ฮะ ฮะ
ใครจะไปรู้เล่าก็จีวิมาปรึกษาบอกว่ากันบ้านวิชาเพศศึกษา
วิชาบ้าอะไรฮะขอเบอร์ร้านทำแท้ง จะไปเอาไอ้ตัวผู้ชายนั้นมารับผิดชอบการกระทำ
พ่อ จะไปเรียกเขาอย่างนั้น
ทำทำลูกสาวฉันท้อง
ไอ้พวกทำแล้วทิ้งเนี่ย จะไปเรียกว่าผู้ชายเลยพ่อ เราไปจัดการแบบแมนๆดีกว่า ฆ่ามัน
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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยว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 
ฆ่ามัน
คือ ใจเย็นก่อนดีกว่าครับ เรายังไม่รู้เลยว่าหนูวิจะท้องจริงหรือเปล่าอ่ะแต่ถ้าท้องจริงผมก็วางแผนไปแล้วครับ คือ เราต้องให้หนูวิลาเรียน เสร็จแล้วเราก็ให้หนูวิไปคลอดที่ต่างจังหวัด แล้วก็ให้เด็กคนนั้นเรียกหนูวิว่าพี่สาวแล้วก็ให้เรียกแม่ว่าแม่
นี่ไอ้หนึ่ง ฉันนึกแกนะ ลดการดูละครหลังข่าวลงบ้างนะ เจอใหญ่ละ
ผมว่า ถามหนูวิให้รู้เรื่องเลยดีกว่าครับ
หนูวิท้องกับใคร
โอ้โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับพ่อคือผมว่าอย่าใช้อารมณ์แบบนี้สิครับ ถ้าพ่อใช้อารมณ์แบบนี้นะคุยกันไม่รู้เรื่องแน่ครับ
หนูวิมาพูดอะไรรู้เรื่องหนูวิหนูวิ ห้ามหนูวิหนูวิ
เจวิมานี่มาหลบหลังพี่นี่เร็วหลบหลังพี่เร็วเฮ้ยหลบ
จับไว้ หนูวิหนูวิ หนูวิ
ช่วยหนูด้วย
จับได้แล้วครับพ่อ
ไปไปหนูไม่บอกแล้วไงว่าหนูไม่ได้ท้อง
โอ๊ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เฮ้ย
หนูวิบอกหนูวิไม่ได้ท้องอ่ะเราก็ควรที่จะเชื่อหน่อยดิ
เฮ้ยพี่หนึ่งเฮ้ย
หนูวิ บอกพี่มาเหอะพี่สัญญาพี่จะไม่บอกใคร
โอ๊ยหนูไม่บอกว่าไม่ได้ท้องไง
เฮ้ยจับไว้ดิ
เฮ้ย อ้าว
ยืนนี่เลยเดี๋ยวนี้ นี่ มันเข้าไปอยู่ในห้องหนูวีได้ยังไงคะ หืม บอกแม่สิ
หนูบอกไม่ได้อ่ะ
ไปโรงเรียนหนูวิกันเผื่อจะมีใครรู้เรื่องนี้
ไปไม่ได้นะคะหยุดเลย
ฉันว่าคุณไม่ต้องไปหรอก เพราะว่าฉันเนี่ยมีเบอร์ของเพื่อนหนูวิในวง cover ทุกคน
โทรไม่ได้นะคะเฮ้ย
ทำไมจะโทรไม่ได้ล่ะลูก
โอเคโอเค หนูยอมบอกก็ได้ บอกแล้วบอกแล้ว คือ คือว่า คนที่ท้องก็คือ คือ ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
โทรไปเลยคุณ
เดี๋ยวครับ ผมว่าในกรณีนี้จำเลยไม่ยอมรับสารภาพ แถมยังซัดทอดไปถึงบุคคลที่สามอีก เราทำยังไงก็คงไม่ยอมรับหรอกครับ หนูวิ ถ้าไม่ใช่ของหนูวิแล้วมันเป็นของใคร
หนูไม่รู้
ตอนเพื่อนฉันท้องอะนะก็บอกไม่รู้ไม่รู้อย่างเงี้ยแหละ ตอนทับไม่ร้องตอนท้องไม่รู้
บ้าเหรอหนูวิไม่ได้ไปจมพึมอะไรแบบนั้นสักหน่อย
โอเค พี่จะเชื่อหนูวิก็ได้ แต่หนูวิต้องอธิบายพี่มาว่าไอเนี่ยมันมาจากไหน
โอเคโอเคหนูวิอธิบายอธิบายโอเคไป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  หมดแล้ว คือคือว่าวันนั้นน่ะ หนูวิอยู่ที่ห้องคนเดียวใช่ไหมอ่ะแล้วมีแมวตัวนึงอยู่ดีมันก็คาบมาวางแล้วมันก็คาบออกไปเลย
นี่ ตอนฉันอยู่อนุบาลนะยังแต่งเรื่องโกหกได้เนียนกว่านี้เลย
ตกลงมันคือของหนูวิใช่ไหม
ไม่ใช่
ของเพื่อน
ก็ประมาณนั้น
ใคร
ไม่รู้
อยู่ในวงเต้น cover หรือเปล่า
ไม่รู้
แสดงว่าอยู่
รุ่นเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่รู้
แสดงว่ารุ่นพี่
การ
ฮะ รู้ได้ไงอะ
ฉันก็ไม่รู้หรอก แต่ในวงของเธอฉันรู้จักการแค่คนเดียว บอกแต่แรกก็จบ
โอ้ยพี่การกลับบ้านไปก่อนเถอะนะคะคือว่าวันนี้แบบที่บ้านวุ่นวายมากๆเลยอะ
พี่กุ้มใจเรื่องท้องนี่เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้ว เพราะไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากหนูวิคนเดียวเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ค่ะไม่ได้
แฟนพี่มันก็บอกเลิกพี่ไปแล้วนะแถมยังให้พี่ไปทำแท้งอีกอ่ะ
ทำแท้ง เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วพี่การจะทำไหมคะ
ก็พี่ยังไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ยพี่ถึงมาที่นี่ไงเพราะไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากหนูวิคนเดียวเนี่ย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้ค่ะเออคือว่า
ทำไมอ่ะ
เอาไว้เราคุยกันวันหลังดีกว่านะคะวันนี้ไม่สะดวกจริงๆค่ะ
หรอ งั้น พี่ไปก็ได้
เออ
หนูวิคุยกับใครอ่ะพี่ได้ยินอะไรทำแท้งทำแท้ง
เฮ้ย ไม่ไม่มีอะไรไม่มี คือเปล่าเมื่อกี้คนข้างบ้านเขาคนข้างบ้านเขามาถามหนูวิว่า บ้านเราเนี่ยทำแทงน้ำที่ไหนสวยมาก
แต่บ้านเราไม่มีแทงน้ำนะ
ใช่ไงหนูวิก็เลยบอกเขาไปว่าอุ้ยบ้าบ้านไม่มีแทงน้ำเลย เขากลับไปแล้ว
หนูวิ พี่ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมอะ
พี่การ
การ ตกลงเธอจะทำแท้งเหรอ เธอรู้ไหมว่ามันผิดกฎหมายและทำลายชีวิตคนด้วย
หนูยังไม่ได้บอกนะ พี่หนึ่งเดาได้เองต่างหาก
ไม่รู้วิเมื่อกี้ฉันเกือบเชื่อเรื่องแท้งนะ
เธอทำแท้งไม่ได้นะ เธอรู้ไหมว่ามันอันตราย
แล้วนายคิดว่าจะมีทางไหนเหรอที่จะแก้ไขปัญหาได้ดีกว่านี้
ก็ ปรึกษาผู้ใหญ่ไง
เพื่อที่จะได้คำด่ากลับมาเนี่ยนะ ฉันรู้ว่าฉันพลาดไปแล้วแต่จะให้อนาคตฉันไปเสียให้กับไอ้ ไอ้ผู้ชายเฮงซวยที่มันไม่รู้จักรับผิดชอบอะไรเลยเนี่ยนะ
เฮ้ย อย่าไปด่ามันอย่างนั้น
ทำไมจะด่ามันไม่ได้
บอกชื่อมาดีกว่าเดี๋ยวฉันน่ะจะไปฆ่ามันให้ ว่าแต่ตัวมันใหญ่ไหมอะ
เฮ้ย คุยอะไรกันเสียงดังเหรอ
คุยกับเจ้าของที่ตรวจครรภ์ไงครับแม่
หนูการหนูการมานี่ นี่ หนูการจริงๆเหรอ ไม่ใช่อ่ะ หนูการเหรอคะ ทำไมครูไม่อยากจะเชื่อเลยทำไมหนูการทำแบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
ทำไมหนูทำแบบนี้รู้ไหมว่ามันไม่ดีเลยอ่ะ
คุณใจเย็นคุณ ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวคุณ คุณทักเขาแบบนี้เขาเขา ตกอกตกใจหมดแล้วนะคุณ
คุณเข้าบ้านกับลูกไปก่อนเลย นะ ไปลูกเข้าบ้านไปก่อน ไปค่ะ
ไปเยวิ ตามพ่อไป เชิญต่อเลยครับคุณป้าผมเคลียร์คนให้ละ
เข้าบ้านไปเลย
เวลาที่ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยนะ มันก็เหมือนกับ เอ่อ เหมือนกับ ขวดน้ำมันวางไว้ใกล้ๆกับเตาไฟ
ฮะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับขวดน้ำมัน แล้วก็เตาไฟอ่ะ
ถ้าเกิด ไฟมันลุกไหม้ขึ้นมามันมันก็มันก็ดับยาก นะเพราะฉะนั้นเราต้อง
จึงไม่ควรวางขวดน้ำมันไว้ใกล้เตาไฟ
ถูกต้อง คือจริงๆแล้ววางไว้ใกล้ได้แต่ต้องปิดฝาขวดให้สนิท
ผมปิดสนิทแน่นอนอยู่แล้วครับ
ดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เมื่อถึงเวลาที่เราจำเป็นจะต้องเอ่อคือ ทำกับข้าวจริงๆเนี่ย เราก็จะต้องเปิดฝาขวด ไม่งั้นเราก็จะทำกับข้าวไม่ได้ อ่า
เอก นายเข้าใจที่พ่อพูดปะเนี่ย
อืม
โถ่เอ้ยเข้าใจดิแค่นี้เอง เดี๋ยวฉันน่ะจะไปบอกแม่นายว่าเวลาทำกับข้าวเนี่ยต้องปิดฝาขวดน้ำมันให้สนิทไม่งั้นเดี๋ยวไฟจะไหม้บ้าน
ครูคะ เรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะหนูจัดการเองได้ค่ะ
ในพี่การบอกว่าโอ๊ย
เป็นไรหนูวิ
เปล่าค่ะแม่โอ๊ย
ครูคะคือแม่หนูอะค่ะเขาก็ได้ติดต่อโรงพยาบาลไว้แล้วค่ะแล้วก็เออ ทางโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าพอเข้าเดือนที่แปดใช่ไหมคะก็ไปฝากท้องได้เลยค่ะ
ฝากท้องนี่มันต้องฝากตั้งแต่ตั้งครรภ์ไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะครูคือฝากไว้แล้วใช่ไหมคะครูแต่ว่าพอเข้าเดือนที่แปดก็ ต้องไปตรวจความเรียบร้อยอีกทีอะค่ะ
แล้วเรื่องเรียนล่ะ
ยื่นใบลาป่วยค่ะ
แล้วทำไมครูถึงไม่เห็น
ก็หนูยังไม่ได้ยื่นนี่คะครูคือ แม่ก็ยังไม่ได้เซ็นนะคะแล้วก็ หนูจะบอกแม่เรื่องที่หนูท้องคืนนี้แหละค่ะ
เมื่อกี้พี่การบอกว่าแม่พาไปฝากท้องมาแล้ว
ตกลงคือยังไม่ได้บอกครอบครัวใช่ไหม นี่หนูการคิดว่าหนูการจะจัดการปัญหาคนเดียวได้เหรอคะ
พี่การไม่ได้จัดการปัญหาคนเดียวนะคะแม่
แล้วใครช่วย
หนูเองค่ะ
โอ้ลูกฉัน หนูวิ หนูคิดว่าหนูช่วยพี่เขาได้เหรอคะลูก หนูการ ครูเนี่ยนะ อุตส่าห์เชื่อใจว่าหนูเป็นเด็กดีเรียนดีตั้งใจเรียนครูไม่เคยคิดเลยว่าหนูจะต้องทำตัว
แล้ว คนท้องนี่เป็นคนไม่ดีเหรอคะแม่
มันควรจะท้องในเวลาที่มันถูกมันควรไหมฮะ อนาคตของหนูล่ะหนูยังท้องตอนที่หนูยังเรียนไม่จบหนูจะดูแลลูกของตัวเองยังไง ตัวหนูเองยังเอาตัวไม่รอดเลยอ่ะ
ครูคะ คือจะให้หนูทำยังไงคะ ถ้าจะให้ไปทำแท้งก็หาว่าเป็นแม่ใจร้าย แต่ถ้าจะไปคลอดก็หาว่ายังเด็กเลี้ยงลูกไม่ได้แล้วครูจะให้หนูทำยังไงคะ
คือมันก็จะต้องไม่ มันก็ต้องไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกไงคะเข้าใจใช่ไหม เอางี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้เลยนะ ครูว่าหนูจะต้องไปปรึกษากับครอบครัว ไปตอนนี้เลยครูไปเป็นเพื่อน
ไม่ไปค่ะครู
ไปเป็นเพื่อนทำไมล่ะคะหนูไม่บอกวันนี้วันหน้าหนูก็ต้องบอกช้าหรือเร็วหนูบอกคนเดียวหนูมีครูครูเข้าใจครูเข้าใจไปกับครูไปกับครูเนี่ยแหละครูไปเป็นเพื่อน
ไม่ไปค่ะครู ไม่ ไม่ค่ะครูหนูไม่ไปค่ะครูครูหนูไม่ไปจริงๆหนูไม่ไปค่ะ
ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอคะแม่
ไปเป็นเพื่อน ไปเลยไปเลย
ไม่ไปค่ะครู
ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
เร็วหนูวิ
ครูคะหนูไม่
คะ
ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวครูไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวครูช่วยพูดกับพ่อกับแม่ให้
ไปตอนนี้เหรอคะแม่ ไปตอนนี้เลยเหรอ
มาเลย
ไปค่ะ
คุณแม่ เรื่องนั้นน่ะ บ้านนู้นเขาว่าไงบ้าง
ก็ ยังสรุปอะไรไม่ได้ตอนนี้ คือมันก็คงไม่ใช่เรื่องเล็กๆอ่ะมันก็คงจะต้องใช้เวลาคิดกันนานหน่อย
ก็อย่างนี้แหละนะ ผู้หญิงก็มักจะเสียเปรียบ จะทำอะไรไม่ยอมดูแลตัวเองเลย
เอาเอาเอาพี่หนึ่งจะโทษแต่ผู้หญิงอย่างเดียวได้ไงอ่ะ คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันได้ดิ
จะว่าไปพี่หนึ่งเขาก็พูดถูก เป็นผู้หญิงมีแต่เสียกับเสีย เราอะต้องรักตัวเองให้มากๆ
แต่อย่างนี้ผู้ชายก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหรอคะแม่
ผู้ชายนะก็ต้องปิดฝาน้ำมันให้แน่นเอาไว้ก่อน
เออไม่ไม่สนใจคำพูดมันเออ ไปไปนอนกันเถอะคุณไป
นี่พ่อ ปิดฝาให้แน่นด้วยนะเดี๋ยวไฟไหม้
ไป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 นอนก่อนนะลูกนะ
ครับ
ไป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 
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเล่าให้ฟังเอง การที่เราจะเอาน้ำมันไปใกล้ไฟนะเราต้องปิดฝาขวดให้แน่น แต่ เวลาเราจะทำอาหารเนี่ยเราต้องเปิดฝาขวดแล้วระวังไฟไหม้
พี่เอกพูดเรื่องอะไรอ่ะ
นั่นสิ ไอ้หนึ่ง
อืม
ไปอธิบายต่อดิ
เออ เอางี้นะหนูวิ เวลาทำอาหารเนี่ยอย่าลืมใส่น้ำมัน
เออ หิวข้าวปะเนี่ย
คำถามท้ายละคร
หากมีการตั้งครรภ์ เครื่องตรวจจะแสดงผลอย่างไร หนึ่ง หนึ่งขีด สอง สองขีด
ผู้ที่ตอบถูก ห้า ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งคำตอบได้ที่ ซิทคอม แอท ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ประกาศชื่อผู้ได้รับของที่ระลึกทาง เฟซบุ๊ก ซิทคอมลูกไม้